สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่องของบ่าวท๊อปเกษตร DIY นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป หาวัสดุปลูกที่มาทำให้บอนสีเราสีสด สีแดงสีเข้มนะครับ วัสดุปลูกนั้นจะเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆตามบ่าวท๊อปไปดูกันเลยนะครับโอเคเราก็มาถึง แหล่งวัสดุปลูกชั้นเยี่ยมของเราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือ ใบมะขามนั่นเองนะครับเพื่อนๆใบมะขามนะครับเนี่ยใบมะขามมันจะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะครับ ที่เป็นใบที่แห้งแล้วนะครับ ที่หล่นลงมาแบบนี้นะครับ นะครับพาเพื่อนๆดูเนาะเนี่ย แบบนี้นะเราเอาไปใช้ได้นะครับเนี่ยที่หมักไว้แล้วนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ นี่หมักแบบธรรมชาติเลยนะครับเนี่ย ไอ้พวกนี้นะครับ โอ้โหเป็นวัสดุปลูกชั้นดีเลยนะครับ เอาไปผสมกับใบก้ามปูอีกทีนึงนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวไม่ชักช้ารีรอเดี๋ยวฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวเรามากวาดใบมะขามไปทำเป็นวัสดุปลูกของเราเลยนะครับเพื่อนๆได้เยอะเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้บ่าวท๊อปเตรียม กระสอบมาแค่ใบเดียวนะครับเอาเดี๋ยวเราเอาไม่เยอะนะครับ เอาไม่เยอะ <laughs> น่าสงสารคาดบ่าวท๊อปมากเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นว่า ใช้ได้แล้วกันนะครับ ใช้ได้ เนาะ กวาดไปเลยครับ ชึบชึบชึบ เอากองนี้ก่อนไม่เป็นไรเอากองนี้ก่อน โอเคครับเพื่อนๆกวาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาแค่2กองพอนะครับเหลือๆนะครับ มีเยอะมากนะครับนี่ ใบสวยๆเลยนะครับนี่เพื่อนๆ นี่ครับ เนี่ย มีแต่ใบมะขามเลยนะครับนี่ โอ้โหเป็นวัตถุดิบชั้นดีนะครับสำหรับบอนสี สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยาก ให้บอนสีตัวเองสีสดนะครับสีแดงสีป้ายสีสดนะครับนี่เลยนะครับแนะนำใบมะขามนะครับเอาไปผสมใบก้ามปูนะครับอ่ะจากนี้นะครับก็จะเก็บใส่ถุงแล้วครับบ่าวท๊อปเอามาแค่ถุงเดียวนะครับเก็บแค่ถุงเดียวแค่พอใช้พอนะครับ เอาไป เยอะก็เหลือทิ้งนะครับโอเคมีเหลืออีกเยอะนะครับนู่นแค่ต้นเดียวนะครับนี่มีเป็น10ต้นเลยนะครับเพื่อนๆ อ่ะ บ่าวท๊อปก็โชคดีหน่อยนะครับเพราะว่ามีวัสดุที่ วัตถุดิบที่อยู่ใกล้มือนะครับอยากปลูกอะไรก็มากวาดเอาไปใช้นะครับใบก้ามปูก็มีนะครับใบมะขามก็มีโชคดีเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อนะครับให้เปลืองเงินเนาะแค่เรารู้หลักการว่าหลักการที่นำไปใช้มันใช้ยังไงนะครับก็เอามาทำใช้เอง ก็ดีเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะเก็บแล้วก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูในขั้นตอนต่อไปครับไปเลย เอาใส่กระสอบเลย โอเคครับเพื่อนๆก็ได้1กระสอบเต็มๆนะครับ เหลือเฟือนะครับก็เดี๋ยวบ่าวท๊อปจะพาเพื่อนๆไปดูว่าเนี่ยตัวนี้เนี่ยครับ ใบ สวยๆเลยนะครับมีแต่ใบเนาะนี่เหมาะสำหรับการใช้เลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่าขั้นตอนต่อไปทำยังไงนะครับโอเคไปดูกันครับ ไป โอ้ยโอเคครับเพื่อนๆ จากที่เราเก็บมาเมื่อกี้เนาะก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการล่อนนะครับ ด้วยนี้ครับวัสดุพิเศษนะครับ <laughs> ตะกร้าแฟนนะครับแอบเอามาใช้นะครับ เอามา DIY ใช้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อตะแกรงอะไรให้มันยุ่งยากนะครับเนี่ย ตะกร้าใส่เสื้อผ้านะครับใช้เสร็จเอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวล่อนให้ดูนะครับ มาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ใส่เลยครับ การที่เราล่อนนะครับเพราะว่าไอ้พวกเศษพวกนี้นะครับเนี่ยใหญ่ๆที่มันเป็น ใบใหญ่ๆก็จะหลุดออกไปนะครับ ก็ตะกร้าก็มีรูเล็กๆเพียงพอที่จะทำให้ใบมะขามเราหลุดลงไปในช่องนะครับเราก็จะได้เฉพาะใบมะขามที่เหมาะแก่การนำไปใช้นะครับ ร่อนเลย นะ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่น่าใช้มากเลยนะครับเนี่ย เอาไปใช้ได้เลยนะครับนี่เพื่อนๆแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวร่อนต่อไปครับ พวกเศษหญ้าพวกนี้เราก็เอาทิ้งไปแล้วครับ มันก็จะมีอย่างอื่นปนมาเยอะแยะนะครับนี่แหละสาเหตุที่เราต้องร่อนนะครับ โอเคครับก็จากกระสอบเต็มๆนะครับก็ได้แค่นี้นะครับได้ประมาณครึ่งกระสอบนะครับก็เราเอาแต่เนื้อเลยนะครับเนี่ยจะเห็นว่ามีแต่ใบนะครับ นี่ เหมาะแก่การเอาไปทำดินปลูกมากนะครับเพราะว่าใบไม้เนี่ยครับสรรพคุณของเขาก็คือช่วยในการที่แบบว่าทำให้ดินมันค่อนข้างจะ ร่วนซุยนะครับแล้วก็เป็นดินค่อนข้างจะโป่งนะครับแต่ว่า เขาก็จะเก็บความชื้นแต่ไม่แฉะนะครับจะไม่เหมือนดินทั่วไปเหมือนดินในท้องถนนในไร่นาเรานะครับตัวนั้นก็คือเมื่อมันแน่นมันแน่นเลยนะครับรากซึ่งเป็นไม้พวกไม้กระถางพวกนี้รากเขาจะชอนชัยไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นพวกนี้เป็นดินใบไม้นะครับเมื่อเกิดการย่อยสลายแล้วนะครับมันผุแล้วนะครับเราก็จะเอาความที่มันผุนี่แหละมาเก็บความชื้นให้ไม้ของเรานะครับเมื่อเรารดน้ำไปมันก็จะเก็บความชื้นแต่มันจะไม่แฉะนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าแค่นี้นะครับมันเบามากนะครับแล้วก็ ทำให้แบบว่า รากของไม้เราเนี่ยชอนชัยไปได้ดีเมื่อรากมันออกไปได้ดีมันแตกแขนงเยอะนะครับมันก็ทำให้ไม้โตเร็วนะครับแล้วเราก็ควบคุมเกี่ยวกับพวกปุ๋ยได้ด้วยนะครับถ้าสมมติว่าเป็นดินแน่นนะครับเราใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆปุ๋ยมันก็จะตกค้างอยู่ด้านล่างนะครับมันก็จะเหมือนว่าเราลดน้ำมันก็ไม่ได้ไหลลงสู่พื้นนะครับไม่ได้ไหลออกไปนะครับมันก็จะอยู่ในดินนั่นแหละเมื่อเราใส่ไปเรื่อยตกมันปุ๋ยมันตกค้างไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้ไม้เราอะได้รับปุ๋ยที่มันตกค้างเนาะมันก็จะทำให้ไม้เราเหลืองแล้วก็ตายในที่สุดนะครับแต่ถ้าเป็นพวกนี้นะครับลดน้ำแล้วก็น้ำไหลผ่านเลยนะครับเก็บแค่ความชื้นไว้นะครับเราก็ลดน้ำบ่อยๆเอานะครับตัวนี้เราสามารถที่จะ ใส่ปุ๋ย control ปุ๋ยลงไปได้ใส่ปุ๋ยไปแล้วก็เราลดไปมันก็ ล้างออกไปด้วยทำให้ปุ๋ยที่มันอยู่ตกค้างด้านล่าง หายออกไปด้วยนะครับตัวนี้เราช่วยในเรื่องของการ control ปุ๋ยแล้วก็ช่วยในเรื่องของให้ไม้เราเจริญเติบโตได้เร็วนะครับตัวนี้แค่เป็นส่วนผสมนิดหน่อยนะครับ ในการปลูกบอนนะครับเพราะว่าส่วนตัวหลักเลยก็จะเป็นขุยมะพร้าวแล้วก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับส่วนตัวนี้ ก็ถือว่าเป็น วัสดุปลูกเร่งสีบอนสีของเรานั่นเองนะครับจะเห็นว่าชายชลของบ่าวท๊อปที่ใส่ใบมะขามไปนะครับป้ายทุกใบเลยสวยมากสีแดงสดเลยนะครับอันนี้ มันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่บ่าวท๊อปใส่ไปนะครับมันก็ออกมาแบบนั้นเนาะเอาเป็นว่าก็ใส่ไว้ดีกว่านะครับถ้าสมมติว่ามันออกมาไม่สวยมันก็ไม่สวยเนาะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่าเราใส่ไปตามที่พี่ๆแล้วก็ นักเล่นบอนสีเขาแนะนำมาแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับก็ทำให้เพื่อนเห็นว่า ก่อนที่เราจะเอามาใช้เราก็เลือกตัวที่มันผุเลือกที่มันตัวที่มันหมักมาแล้วแล้วก็ เอามาล่อนเอาเฉพาะ ส่วนที่มันเป็นใบแล้วก็ตัวย่อยละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ โอเคสำหรับ EP นี้นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวท๊อปด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับมาทำคลิปใหม่ๆแล้วก็อัปเดตข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับถ้า FC คนไหนเข้ามาดูแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้า FC คนไหนที่เข้ามาดูแล้วนะครับ ไม่มีวัสดุไม่มีวัตถุดิบนะครับไม่มีวัตถุดิบ ใบมะขามนะครับก็ลอง inbox เข้ามาดูได้นะครับเดี๋ยวบ่าวท๊อปแบ่งให้นะครับเดี๋ยวค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนะครับอาจจะให้ FC เฉพาะออกเฉพาะค่าส่งก็ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงนะครับก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้บ่าวท๊อปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ